คลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมา อัปเดตไข่ปลานะครับ ก็เป็นปลากัดใต้ที่เราเพาะไปนะครับ4คู่เลยนะครับ วันนั้นมันได้ไข่มาทั้ง4คู่นะครับ ก็จะ ไปอยู่ท้ายคลิปนะครับ ก็ ดูให้จบนะครับ แล้วก็อยู่ท้ายคลิปจะ อัปเดตให้ดูนะครับ ไข่ปลากัดทั้ง4คู่นะครับ สวัสดีนะครับ สาวกปลากัดและเพื่อนพี่น้องชาว YouTube นะครับ ที่น่ารักทุกท่านนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปนะครับ สิ่งที่กระทำการทดลองไปนะครับ เมื่อ เป็นก็น่าจะสัปดาห์หนึ่งนะครับ ก็ผมได้ทดลองเลิกใช้น้ำเขียวไปนะครับ แต่น้ำเขียวผมไม่ได้ทิ้งไปนะครับ น้ำเขียวผมก็ยังอยู่นะครับ ก็ผมจะมาสรุปนะครับว่าที่ผมทำไปมันเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็ผมทำไปทำไมนะครับ ก็ เดี๋ยวอย่างอื่นจะให้ดูน้ำเขียวก่อนนะครับ ว่าก็เริ่มขยายออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำเขียวนะครับ ตอนนี้ล่องตักออกมานะครับ เพื่อเร่งนะครับ ลักษณะแบบนี้เพื่อเร่งนะครับ ก็คือแสงเข้าด้านบนและด้านข้างนะครับ เพราะว่าเป็นขวดใสนะครับ ก็อันนี้ทำไปเมื่อเช้านะครับ นี่ทำไปเมื่อเช้า นี่ก็เมื่อเช้านะครับ อันนี้ เมื่อวานนี้นะครับ อันนี้เป็นเมื่อวานนะครับ นี่ครับ เป็นตะกอนขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับนี่ ก็เขาก็คนๆนี่นะครับ นี่ทำไปเมื่อเช้านะครับ นี่ก็เมื่อเช้านะครับ นี่ปุ๋ยยังบ่เอาออกนะครับ นี่ครับ นี่ก็เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ขยายเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันนะครับว่า ผมทำน้ำใสนะครับ มันแตกต่างกันยังไง ก็ จะมาสรุปนะครับ สรุป ให้ฟังนะครับว่าที่ทำการทดลองไปนะครับ ก็เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เป็นแบบ อยากลองทำนะครับ คนเราต้องมีการทดลองครับ เพื่อนะครับ เพื่อจะได้ตอบเพื่อนๆนะครับ หรือว่าน้องๆนะครับ ที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเอ้ยพี่ครับมัน เพาะไรแดงเนี่ยเพาะแบบไหนมันจะดีที่สุดนะครับ ก็มันก็มีคำตอบออกมานะครับ มันก็ ไอ้ที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นน้ำเขียวนะครับ ส่วนนี้ผมเติมน้ำเขียวลงไปแล้วนะครับ แต่ ที่2อย่างที่ทำไปก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ มันก็ดีแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนไรที่แตกตัวดีที่สุดนะครับ ก็คือฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวไรจะแตกตัวดีที่สุดนะครับทำไมถึงแตกตัวดีนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ไม่มีสารเคมีนะครับ ไม่มีสารอะไรสักอย่างเลยนะครับ ในฟางข้าวนะครับ ไรตัวเล็กที่แตกตัวออกมาก็มีอัตราที่รอดหมดทุกตัวนะครับ สมมุติว่า1ตัวแตกตัวได้5ตัวนะครับ ไรคลอดลูกมา5ตัวอย่างนี้นะครับ รอดหมดเลยนะครับ ส่วนน้ำเขียว ก็จะเป็นบางบ่ออาจจะยังมี แอมโมเนียนะครับ ก็ไรแดงก็จะไม่รอดทุกตัวอย่างนี้นะครับ แต่ฟางข้าวจะมีข้อเสียนะครับ ก็คือไรจะตัวเล็กนะครับ จะเหมาะสำหรับ ลูกปลานะครับ สำหรับอนุบาลลูกปลานะครับ ถ้าใครอยากจะทำนะครับ ก็ให้แนะนำหาผ้ามุ้งนะครับ ปิดไว้นะครับ เพราะว่าเวลายุงมาไข่นะครับ มันมองยาก มันไม่เหมือนน้ำเขียวนะครับ น้ำเขียวถ้ายุงไข่มันจะจับข้างๆ แล้วก็ตักออกได้นะครับ ส่วนน้ำใสนะครับ น้ำใส จะเป็นการเพาะไรที่เร่งด่วนนะครับ ก็คือปล่อยวันนี้นะครับ พรุ่งนี้จะบูมเลยนะครับ น้ำใสนะครับ ไม่เกิน3วันนะครับ ต้องรีบใช้นะครับสำหรับน้ำใส เพราะว่ามันจะมีกลิ่นนะครับ หลังจากมีกลิ่นแล้วไรก็จะตายไปนะครับ ส่วนน้ำเขียวนะครับ เราจะมา สรุปอายุนะครับ น้ำเขียวก็จะใช้ได้ 5-7 วันนะครับ ส่วนฟางข้าวนี่ก็ 5-7 วันเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไรจะไม่เยอะนะครับ เริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่3นะครับ ไปเลยนะครับ ก็ตักใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนน้ำใสนะครับ 3 วันนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ส่วนน้ำใสจะ3วันไม่เกินนี้ ก็ได้ทำการทดลองไปนะครับ ก็ได้รู้แล้วนะครับ เผื่อมีใครถามว่า เพาะไรแบบไหนดีที่สุดนะครับผมจะแนะนำเป็นน้ำเขียวนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็กลับมาเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็จะเป็นการสรุปนะครับ สิ่งที่ทำไปเนาะมาสรุปให้นะครับ บทสรุปนะครับของการ ทดลองทำนะครับ ก็ดีแตกต่างกันไปนะครับ ก็มีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ แต่ที่แนะนำที่สุดก็จะเป็นน้ำเขียวนะครับ น้ำเขียว แต่สำหรับถ้าใครไม่มีจริง ๆนะครับ ก็ทำเป็นน้ำใสได้นะครับ แต่ น้ำใสจะ อายุอะไรจะสั้นลงนะครับ เหมือนน้ำเขียวเนี่ยจะ5วันนะครับ ถึง1สัปดาห์นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แต่น้ำใส เติมวันแรกวันที่2บูมวันที่3ต้องใช้ให้หมดนะครับ เพราะว่างั้นมีทั้งมีกลิ่นนะครับ แล้วไหลก็ตายไปนะครับ ก็ส่วนฟางข้าวก็ใช้ได้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไรจะตัวเล็กนะครับ แล้วก็ หาที่ปิดกั้นยุงให้ได้ด้วยนะครับ ถึงจะโอเคนะครับ เพราะว่าถ้ายุงเยอะจริงๆก็กินไรด้วยนะครับ ยุงลูกน้ำกินไรด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่กินนะครับ กินนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ไปต่อที่คลิปผมถ่ายไว้นะครับ ก็คืออัปเดตลูกปลานะครับ อัปเดตไข่ปลาที่เราเพาะนะครับ ทั้ง4คู่นะครับ ก็ จะขอจบ คลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูลูกปลากันต่อเลยนะครับ ขอบคุณครับ ให้นะครับเพื่อนๆ ไอ้เพาะปลากัดใต้เนาะ นี่นะครับ ก็ได้ไข่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นไข่นะครับ นี่ตรงปลายนิ้วเนาะ ขาวๆเนี่ยนะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่เป็นลักษณะไข่นะครับ อยู่ใต้ใบไม้นะครับ ผมก็เอาตัวเมียออกแล้วนะครับ คู่แรกก็ได้ไข่ไปนะครับ มันได้หมดทั้ง4คู่เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นคู่ที่2นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ เห็นไหม อันนี้จะชัดนะครับ เพราะว่าพอปลาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับ ไข่ปลานะครับ นี่เป็นลักษณะไข่ปลากัดนะครับเพื่อนๆ คู่ที่2นะครับ ก็ได้ไปก็ ตัวเมียออกเรียบร้อยนะครับ มาดูคู่ที่3นะครับ คู่ที่3ไข่จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ไข่ ไฟมันจ่านะครับ ไฟจ่าหด นี่นะครับ อยู่ใต้ใบไม้นี่นะครับ ไข่มันนะ นี่นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เนี่ย สังเกตเบิ่งนะครับ จะสีคนละ แบบกับ บอร์ดนะครับ ดูเบิ่งยากนะครับ แจ้งนะครับ ที่3ก็ได้ไปแล้ว คู่ที่4ก็ได้นะครับ นี่ครับ ไข่เต็มเลยนะครับ นี่ครับ ชัดเลยนะครับ คู่ที่4นี่นะครับ ก็เป็น หน้าหนาวแล้วนะครับ แต่ก็ยังเพาะได้นะครับ นี่ครับ คู่นี้ไข่เยอะมากเลยนะครับ นี่ ตัวผู้ เอาละครับ ก็อัปเดตให้ประมาณนี้นะครับ